เงินเข้าแล้ว 3 กลุ่มนี้โชคดีมาก ได้รับเงินต่อเนื่องทุกเดือน ตรวจสอบสิทธิปี 2566 รายละเอียดเป็นอย่างไร ฟังรายละเอียดพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ เงินเข้าแล้ว 3 กลุ่มนี้โชคดีมาก ได้รับเงินต่อเนื่องทุกเดือน ตรวจสอบสิทธิปี 2566 เงินช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มงวดประจำเดือนมีนาคม 2566 รัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัญชีวันที่ 10 มีนาคม 2566 ได้แก่ เงินอุดหนุนเด็ก เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินช่วยเหลือผู้พิการ ซึ่งปฏิทินการโอนเงินประจำปีงบประมาณ 2566 จ่ายให้ตามรายละเอียดดังนี้ มกราคม 2566 จ่ายวันที่ 10 มกราคม 2566 กุมภาพันธ์ 2566 จ่ายวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 มีนาคม 2566 จ่ายวันที่ 10 มีนาคม 2566 เมษายน 2566 จ่ายวันที่ 10 เมษายน 2566 พฤษภาคม 2566 จ่ายวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 มิถุนายน 2566 จ่ายวันที่ 9 มิถุนายน 2566 กรกฎาคม 2566 จ่ายวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 สิงหาคม 2566 จ่ายวันที่ 10 สิงหาคม 2566 กันยายน 2566 จ่ายวันที่ 8 กันยายน 2566 โดยกลุ่มที่ 1 กลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ ผู้ปกครองที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี 600 บาท โดยผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะสิทธิได้ที่ลิงก์ตรวจสอบสิทธิเงินอุดหนุนบุตรปี 2566 ตามขั้นตอนนี้ 1. กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียน 2. กรอกเลขประจำตัวประชาชนเด็กแรกเกิด 3. ระบุรหัสยืนยันรูปภาพ กลุ่มที่ 2 เบี้ยผู้สูงอายุ 600-1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ 60-69 ปี ได้รับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปี ได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปี ได้รับ 800 บาทต่อเดือน อายุ 90 ปีขึ้นไป ได้รับ 1,000 บาทต่อเดือน กลุ่มที่ 3 เบี้ยผู้พิการ 800-1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ โดยผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้รับเงิน 1,000 บาทต่อเดือน และผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน 800 บาทต่อเดือน ทั้งนี้ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ